ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว และขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา รู้จักประโยชน์โลกนี้และประโยชน์โลกหน้า จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในธรรมทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการพิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนาอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้หยิบยก น้อมนำเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ แก่ภิกษุ ในเรื่องสิ่งที่ ได้มาโดยยากในโลก วันนี้ก็จะได้มา พูดสิ่งที่ได้ยากในโลกก็คือ การได้ออกบวชถือเพศเป็นบรรพชิตนั้นเป็นสิ่งที่ได้มา เป็นสิ่งที่ได้โดยยากนะตามในพระบาลีที่พระองค์ได้ทรงตรัสแก่ภิกษุว่าทุลภาปพชาก็คือการ ได้ถือเพศเป็นบรรพชิตนั้นเป็นสิ่งที่ได้ยากในโลก นะ มาแสดงให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังกันนะตามนัยยะที่บัณฑิตทั้งหลายท่านได้ แสดงเอาไว้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย พุทธศาสนิกชนที่จะได้มีโอกาสบวชถือเพศเป็นบรรพชิต ก็เป็นไปได้โดยยากในโลกนั้น นะ ก็คือการบวชนั้นมีอยู่5ชนิดด้วยกัน คือ 1. ปัญญาบรรพชิต 2. ศรัทธาบรรพชิต 3. พยาบรรพชิต 4. ตัณหาบรรพชิต และ 5. โมหะบรรพชิต ปัญญาบรรพชิตนั้นก็ได้แก่การบวช โดยเห็นประโยชน์ในการบวช และโทษของการเป็นฆราวาส ผู้ที่ออกบวชโดยปัญญาอย่างนี้แล้วก็ย่อมจะรักษา ในจตุปาริสุทธิศีลอย่างมั่นคง แล้วก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาเป็นต้น เมื่อเรียนรู้มีความรู้มีความเข้าใจแล้วก็จะทำการสั่งสอนแก่ผู้อื่นต่อไปเรียกว่าปฏิบัติ ในฝ่ายคันธธุระ ศรัทธาบรรพชิตนั้นก็ได้แก่ การบวชโดยมีความเชื่อความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์เลื่อมใสเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรม เชื่อในภพนี้และในภพที่จะเกิดต่อๆไป เมื่อมีความเชื่ออย่างนี้แล้วก็ออกบวช และเมื่อบวชแล้วก็รักษาใน จตุปาริสุทธิศีลอย่างมั่นคง แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติสมถะวิปัสสนาโดยส่วนเดียว นี้เรียกว่า ปฏิบัติในฝ่ายวิปัสสนาธุระ พยาบรรพชิตนั้นได้แก่ การออกบวชโดยไม่ได้เกี่ยวกับปัญญาและไม่ได้เกี่ยวกับศรัทธา บุคคลประเภทนี้กลัวต่อความทุกข์ยากลำบากในทางโลก ที่เกี่ยวกับอาชีพบ้าง เกี่ยวกับราชภัยบ้าง เกียจคร้านทำมาหากินบ้าง ต้องการอยู่อย่างสบายๆเหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นจึงออกบวช การบวชชนิดนี้เป็นไปด้วยอำนาจของโลภะคือความยินดีความติดใจ โทสะนะความ ไม่พอใจเศร้าโศกเสียใจประทุษร้ายทำลายเป็นต้นทีนะความ ง่วงเหงาเหานอนมิทะนะ แล้วก็มิทะความหดหู่ท้อถอย ฉะนั้นบุคคลประเภทนี้เมื่อบวชมาแล้วก็จะไม่สนใจในการศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมและปฏิบัติ เป็นผู้ที่ขาดความอดทนมีจิตใจที่อ่อนแอ แม้มีกัลยาณมิตรคอยแนะนำชักชวนให้ศึกษาพระปริยัติ หรือปฏิบัติก็ไปไม่ตลอด พยายามหลบหลีกจากการงานอันเป็นคันธธุระและวิปัสสนาธุระโดยอ้างเหตุผลต่างๆ108,009ต้องการความสบายเฉพาะหน้าให้ผ่านไปวันๆหนึ่ง ด้วยอำนาจของความเห็นแก่ตัวกลัวต่อความทุกข์ยากนั่นเอง ตัณหาบรรพชิตก็ได้แก่การบวชด้วยอำนาจของตัณหามานะทิฏฐิ ไม่ได้เกี่ยวกับศรัทธาปัญญาแต่อย่างใด แต่มาเห็นหรือได้ยินว่าผู้ที่บวชเป็นบรรพชิตนั้นสมบูรณ์ด้วยลาภสักการะมีคนเคารพกราบไหว้บูชามีความอยู่ดีกินดีตลอดทั้งมีชื่อเสียงเกียรติยศและสิทธิเสรีภาพยิ่งกว่าสามัญชน ก็เกิดความยินดีพอใจในการเป็นบรรพชิตจึงบวชเข้ามาแสวงหาลาภสักการะชื่อเสียงเกียรติยศโดยทางที่มิชอบ ไม่สนใจในการศึกษาเล่าเรียนในคันธธุระและวิปัสสนาธุระ แม้จะทำสนใจบ้างก็ไม่ได้กระทำด้วยน้ำใสใจจริง แต่เพื่อเป็นเครื่องมือให้สะดวกแก่การหาลาภสักการะชื่อเสียงเกียรติยศเท่านั้น ดังนั้นบุคคลประเภทนี้จึงล่วงเลยธรรมวินัยอันเป็นระเบียบที่ดีงาม ด้วยอาศัยลาภสักการะครอบงำ ทำให้ลืมต่อหน้าที่โดยตรงของตน ซึ่งได้แก่คันธธุระศึกษาเล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าและวิปัสสนาธุระประพฤติปฏิบัตินะ ในการเจริญวิปัสสนา และบุคคลดังกล่าวมานี้ถ้ามีโอกาสได้ยศอำนาจเป็นใหญ่แล้วก็มักจะขัดขวางต่อปฏิปทาที่ดีของผู้ที่ปฏิบัติในคันธธุระและวิปัสสนาธุระ และเปิดโอกาสให้แก่ตัณหาบรรพชิตซึ่งเหมือนตนให้มากขึ้น อันเป็นภัยต่อพระพุทธศาสนาอย่างสำคัญทีเดียว โมหะบรรพชิตนั้นได้แก่บวชด้วยความหลงงมงาย ไม่เข้าใจตามความเป็นจริง ไม่ใช่บวชด้วยความเชื่อความเลื่อมใสในภาวะของการเป็นบรรพชิตในพระพุทธศาสนา และไม่ใช่บวชด้วยปัญญาเห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏสงสาร ทั้งไม่เห็นประโยชน์ในการบวชแต่อย่างใด โดยมากมักจะบวชตามประเพณีหรือถูกกระตุ้นชักชวนบังคับ ฉะนั้นบุคคลประเภทนี้เมื่อบวชเข้ามาแล้วจึงไม่สนใจในการศึกษาปฏิบัติแต่ประการใด ปล่อยวันและเวลาให้ล่วงไปล่วงไปวันหนึ่งๆโดยไร้ประโยชน์ แม้จะเห็นหรือได้ยินว่าผู้นั้นผู้นี้ ศึกษาและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันควรแก่ความศรัทธาเลื่อมใส ก็หาได้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสไม่สนใจแต่เรื่องที่ไม่ใช่ธุระของตน ขาดสมณสัญญาจึงไม่ละอายแก่บาป จะมีความสนใจก็แต่เรื่องสนุกสนานมัวเมาต่างๆให้เพลิดเพลินไปแต่วันวันหนึ่ง ล้วนแต่เป็นเรื่องที่มิใช่สมณวิสัยจะพึงสนใจ และบุคคลชนิดนี้มักจะถูกชักชวนไปในทางที่ผิดได้ง่ายเนื่องจากขาดปัญญารู้ผิดชอบชั่วดีนั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย การบวชทั้ง5ชนิดดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น สำหรับคำที่ว่าพุทธศาสนิกชนที่จะได้มีโอกาส บวชถือเพศเป็นบรรพชิตนั้นเป็นไปได้ยากพระพุทธองค์ทรงมุ่งหมายเอาเฉพาะปัญญาบรรพชิตและศรัทธาบรรพชิตเท่านั้น ส่วนพยาบรรพชิตตัณหาบรรพชิตโมหะบรรพชิตนั้นไม่ได้มีความหมายเกี่ยวข้องในข้อนี้ และถ้าหากว่าในประเทศใดก็ตาม หรือในสำนักใด มีผู้ที่บวชชนิดปัญญาบรรพชิตหรือศรัทธาบรรพชิตมีจำนวนมากแล้ว ในประเทศนั้นหรือสำนักนั้นปริยัติศาสนาปฏิบัติศาสนาปฏิเวทศาสนา ก็จะมีประสิทธิภาพนะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยแน่นอน ทั้งผู้ที่ชอบวิพากษ์ วิจารณ์ หรือติเตียนดูหมิ่นดูถูกต่อพระไตรปิฎกอย่างใดอย่างหนึ่งและพระอรรถกถาจารย์ฎีกาจารย์ก็จะมีปรากฏขึ้นไม่ได้เลยจะมีแต่ต่างคนต่างก็ก้มหน้าก้มตาดำเนินงานไปในด้านปริยัติหรือปฏิบัติโดยความเคารพและสงบเรียบร้อยทั้งสิ้น แต่บุคคลที่จะบวชโดยปัญญาบรรพชิตหรือศรัทธาบรรพชิตนั้นก็หาได้ยากโดยมาก บวชด้วยพยาบรรพชิตตัณหาบรรพชิตและโมหะบรรพชิตเสียโดยมาก เอาด้วยเหตุนี้แหละท่านสาธุชนทั้งหลาย ศาสนาทั้งสามนั้นจึงค่อยๆเสื่อมลงมาตามลำดับ ทั้งถิ่นฐานคือประเทศอันเป็นที่ตั้งแห่งพระพุทธศาสนานั้นก็ค่อยๆลดน้อยถอยแคบลงมา จนเวลานี้เหลือน้อยเต็มทีแม้จะมีอยู่บ้างที่ พระพุทธศาสนาของเรายังตั้งอยู่นะทางภาคเอเชียตะวันออกก็เป็นไปโดยปริมาณนะ แต่ว่าคุณภาพนั้นน้อยน้อยมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นเหตุให้ลัทธิอื่นๆนะได้โอกาสเข้ามาเผยแพร่ลัทธิของเขาแทนที่ได้อย่างสะดวกสบาย ดังที่ท่านทั้งหลายก็คงจะได้เห็นนะ ได้อยู่ในปัจจุบันนี้นะที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะขาดผู้นำผู้แทนที่ดี นะคือผู้ที่ถือเพศบรรพชิตโดยปัญญาและศรัทธานั่นเอง และผู้ที่บวชโดยพยาบรรพชิตตัณหาบรรพชิตโมหะบรรพชิตแม้จะมีจำนวนตั้งพันองค์แต่ก็มีค่าไม่เท่ากับผู้ที่บวชโดยปัญญาหรือศรัทธาเพียงองค์เดียว เพราะปัญญาบรรพชิตและศรัทธาบรรพชิตทั้งสองพวกนี้มีความสามารถที่จะรักษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี และย่อมจะมีโอกาสสร้างบุญบารมีได้มากกว่าพวกฆราวาสฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงได้ทรง ตรัสเอาไว้ว่าทุลภาปัพพชาคือพุทธศาสนิกชนที่จะได้มีโอกาสบวชเป็นบรรพชิตก็เป็นไปได้โดยยากในโลกดังนี้แล ท่านสาธุชนทั้งหลายนะอันนี้ก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงนะแสดงเอาไว้ถึง การได้มีโอกาสบวชถือเพศเป็นบรรพชิตนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลก และการ ที่บอกว่าการได้บวชเป็นบรรพชิต นั้นหาได้ยากในโลกในที่นี้ก็หมายเอาเฉพาะบวชด้วยปัญญาแล้วก็บวชด้วยศรัทธานะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราก็คงจะเห็น เราคงจะเห็นอยู่ตามตาว่า นักบวชประเภทไหนนะมากกว่ากันปัญญาศรัทธาหรือว่าพยาโมหะหรือ ตัณหาบรรพชิตมากกว่ากันเราก็คงจะ พอสังเกตได้พิจารณาได้ด้วยตนเอง เอาละท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลานะอาตมาก็ขอยุติ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบในธรรม นำตนให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไส้ข้อความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร